เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมก.สงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:05 น.ถึง 12:55 น.ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ
สวัสดีค่ะเที่ยงวันทันเกษตรมาแล้วค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะกลับมาติดตามรายการเที่ยงวันทันเกษตรรายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรเป็นหลักนะคะและก็นำเสนอข่าวสารที่รอบด้านให้กับทุกท่านที่ติดตามได้รับทราบรับรู้ข่าวสารสถานการณ์บ้านเมืองไปพร้อมๆกันกมลวรรณสิงห์ชาติรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะทีมงานวันนี้คุณธนเดชประดิษฐ์และคุณธนพรกระทาจันทร์เป็นผู้ควบคุมเสียง เนื้อหาสาระของเที่ยงวันวันนี้นะคะก็ข่าวสารด้านการเกษตรละค่ะที่หยิบยกนำมาบอกเล่าให้ได้ทราบกันดังนั้นนะคะเรามาเริ่มกันที่ทางด้านเฉลิมชัยเรียกประชุมฟุตบอร์ดด่วนเร่งแก้ปัญหาราคามังคุดภาคใต้ระดมสรรพกำลังเดินหน้าแก้ปัญหาเต็มกำลังค่ะดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็กล่าวว่าได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ครั้งที่ 5/2564 เป็นวาระพิเศษนะคะผ่านระบบการประชุมทางไกลโดยได้เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลิตผลการเกษตรระดับจังหวัดหรือคพจ.ซึ่งเป็นกลไกการทำงานระดับจังหวัดเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อร่วมการประเมินสถานการณ์ปริมาณและราคาของมังคุดในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้รวมทั้งนะคะผลสำเร็จของมาตรการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหามังคุดราคาตกต่ำที่ดำเนินการไปแล้วของหน่วยงานต่างๆได้แก่การกระจายผลผลิตภายในประเทศผ่านช่องทางปกติช่องทางอีคอมเมิร์ซและช่องทางอื่นๆซึ่งดำเนินการโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์กรมการค้าภายในบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเช่นการแลกเปลี่ยนมังคุดกับสินค้าข้าวของสถาบันเกษตรกรภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยในเบื้องต้นนะคะพบว่าราคามังคุดเริ่มปรับตัวดีขึ้นแล้วรวมทั้งพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหามังคุดราคาตกต่ำปี 2564 แบบเร่งด่วนฉับพลัน โดยวิธีการแทรกแซงราคาตลาดและการสนับสนุนเงินค่าชดเชยดอกเบี้ยโดยกรมการค้าภายในและการเคลื่อนย้ายผลผลิตอย่างเร่งด่วนในช่วงที่ผลผลิตกระจุกตัวโดยกรมส่งเสริมการเกษตรนอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการเกษตรในฐานะฝ่ายเลขานุการศึกษาวิเคราะห์แนวทางความเป็นไปได้ของการเยียวยาเกษตรกรชาวสวนมังคุดว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรเพื่อเสนอต่อคณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้ในโอกาสต่อไป ทางด้านนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวเพิ่มเติมว่า จากแผนการบริหารจัดการผลผลิตมังคุดในฤดูดำเนินการในพื้นที่ภาคใต้ทั้ง 14 จังหวัดจำนวนทั้งสิ้น 155,614 ตันพบว่ามีการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วจำนวน 72,643.73 ตัน คิดเป็นร้อยละ 46.68 ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวจำนวน 82,970.27 ตัน คิดเป็นร้อยละ 53.32 ทั้งนี้นะคะในเดือนสิงหาคมจะมีมังคุดออกกระจุกตัวในปริมาณมากจำนวนประมาณ 60,000 ตัน ซึ่งที่ประชุมนะคะได้เห็นชอบแนวทางการกระจายผลผลิตมังคุดช่วงกระจุกตัวที่กรมส่งเสริมการเกษตรเสนอ โดยได้กำหนดแนวทางการกระจายผลผลิตมังคุด 4 แนวทาง ได้แก่นะคะกลไกตลาดปกติจำนวน 20,000 ตัน 2 เป็นการกระจายผลผลิตจำนวน 40,000 ตัน ให้กับหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคและภาคเอกชนโดยมอบหมายให้คพจ.ต้นทาง 14 จังหวัด บริหารจัดการผลผลิตอย่างเร่งด่วนนะคะ มีพาณิชย์จังหวัด เป็นเลขานุการ เป็นแม่แรงสำคัญนะคะ ที่จะประสานเชื่อมโยงกับหน่วยงานข้างต้น 3 ค่ะ ส่งเสริมให้มีการจัดการผลผลิตต่อเนื่อง เช่นนะคะ การแปรรูปมังคุดเพิ่มมูลค่า และ 4 การจัดทำแคมเปญพิเศษ ช่วยมังคุดใต้เกษตรกรไทยแฮปปี้ 8.8 เซลล์นะคะ ก็มีการเปิด ไปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาก็เริ่มดีเดย์นะคะกระจำหน่ายผลผลิตมังคุดแบบส่งให้ถึงบ้านตั้งแต่ 8 ถึง 31 สิงหาคม 2564 โดยเปิดให้ผู้สนใจทั่วประเทศนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อมังคุดล่วงหน้าในราคา 4 กิโล 100 บาท สำหรับมังคุดค้าเกรดคุณภาพดีสดอร่อย ภายใต้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เช่น บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสมาคมขนส่งโลจิสติก บริษัทแก๊ปและภาคเอกชนอื่นๆนะคะ โดยจะมีการ Kick Off Campaign ไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ประธาน ในพิธีนะคะ ก็คือดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ เป็นผู้นำในการ Kick Off Campaign เพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถที่จะร่วมกันนะคะ อุดหนุนสินค้า การเกษตรนะคะ ก็คือมังคุดของพี่น้องเกษตรกรภาคใต้ได้นะคะ 4 โลร้อยนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนทางด้านนายอนุทินกับนางสาวมนัญญานะคะ Kick Off โครงการส่งเสริมอาชีพปลูกฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด -19 ป้อนสาธารณสุข กรมวิชาการเกษตรเปิดเว็บไซต์แจกฟรีพันฟ้าทลายโจร นางสาววนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ให้รายละเอียดนะคะที่ได้ไปร่วมพิธีเปิดงาน Kick Off โครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด -19 ของสมาชิกสหกรณ์ในจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งก็มีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธาน ตลอดจนนายวิศิษฐ์ศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นายพิเชษฐ์วิริยพาหะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเข้าร่วมณแปลงปลูกฟ้าทลายโจรของสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัดตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ซึ่งรัฐมนตรีช่วยมนัญญาท่านบอกว่าการจัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด -19 ครั้งนี้นะคะก็เป็นการส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรให้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นโอกาสให้กับสหกรณ์ในการต่อยอดสร้างรายได้ให้กับสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและเป็นการรักษาเสถียรภาพด้านปริมาณและราคาให้เกิดความสมดุลและเพิ่มการใช้พืชสมุนไพรไทยเป็นทางเลือกในการบำบัดควบคุมและรักษาโรคเพิ่มขึ้นซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมีนโยบายขับเคลื่อนการปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรเพื่อป้อนเป็นวัตถุดิบให้กับกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมการแพทย์แผนไทยพัฒนาเป็นยาต้านไวรัสโควิด -19 แล้วก็ได้มอบให้กรมส่งเสริมสหกรณ์ทำโครงการส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรในสถาบันเกษตรกรซึ่งกรมวิชาการเกษตรก็จะเป็นฝ่ายสนับสนุนพันธุ์นะคะที่มีสารแอนโดรกาโฟไลด์สูงให้กับสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการซึ่งผลที่ได้ก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และอนาคตอาจจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ต่อไปขณะนี้มีสหกรณ์ใน 8 จังหวัดนะคะที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการดังกล่าวซึ่งจังหวัดอุทัยธานีเป็นจังหวัดนำร่องพื้นที่รวม 10 ไร่นะคะและก็มีการจัดกิจกรรมเปิดตัวครั้งแรกที่สหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัดอำเภอลานสักจำนวน 4 ไร่ส่วนในระยะต่อไปก็จะมีการขยายพื้นที่ปลูกฟ้าทลายโจรในสถาบันเกษตรกรเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1,000 ไร่ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกภูมิภาคซึ่งก็มีสถาบันเกษตรกรนะคะที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการแล้ว 52 สหกรณ์ใน 11 จังหวัดก็จะมีการบูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์ปลูกฟ้าทลายโจรเพื่อแปรรูปป้อนเข้าสู่ตลาดโดยได้กำหนดวิธีการดำเนินงานตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำก็คาดหวังว่าโครงการนี้นะคะจะเป็นการสร้างอาชีพหลักหรือเป็นพืชเสริมเพื่อสร้างรายได้เพิ่มให้กับสมาชิกและเกษตรกรรวมทั้งนะคะสนับสนุนผลผลิตฟ้าทลายโจรให้เข้าสู่ตลาดเพิ่มขึ้นเป็นการรักษาเสถียรภาพด้านปริมาณและก็ราคาให้เกิดความสมดุลและให้มีการใช้พืชสมุนไพรไทยเป็นทางเลือกในการบำบัดควบคุมและรักษาโรคเพิ่มขึ้น ส่วนทางด้านนายวิศิษฐ์ศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะก็เปิดเผยว่าสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการปลูกฟ้าทลายโจรจะกระจายอยู่ทุกภูมิภาคซึ่งหลังจากได้สหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการแล้วนะคะกรมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติและเน้นย้ำให้สหกรณ์ผลิตพืชสมุนไพรปลอดสารเคมีอย่างไรก็ตามค่ะกรณีสหกรณ์ที่เข้าโครงการนะคะต้องการเงินทุนเพื่อส่งเสริมอาชีพการปลูกฟ้าทลายโจรให้กับสมาชิกกรมจะจัดเงินกู้จากกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้ในอัตราดอกเบี้ย1% เพื่อใช้ในการตั้งต้นเข้าโครงการซึ่งกรมก็คาดหวังว่าโครงการนี้นะคะจะเป็นช่องทางสร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิกสหกรณ์ได้ดีเนื่องจากว่าเป็นสมุนไพรคุณภาพและก็คาดหวังว่าสหกรณ์สามารถที่จะผลิตได้คุณภาพอนาคตนะคะหลายสหกรณ์ก็จะเป็นแหล่งผลิตสมุนไพรปลอดสารได้อีกจำนวนหนึ่งและก็จะสามารถเป็นทั้งแหล่งผลิตและแหล่งท่องเที่ยวส่งผลต่อรายได้ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม และส่วนทางด้านนายพิเชษฐ์วิริยะพาหะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรค่ะท่านบอกว่ากรมวิชาการเกษตรพร้อมนะคะที่จะสนับสนุนต้นกล้าพันธุ์ฟ้าทลายโจรให้กับสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดซึ่งขณะนี้กรมวิชาการเกษตรได้เตรียมพันธุ์ฟ้าทลายโจรไว้ 2,000 ได้แก่พันธุ์พิจิตร 4-4 และพิษณุโลก 5-4 จำนวน 800,000 ต้นแล้วก็จะมอบให้กับจังหวัดอุทัยธานีนำไปปลูกเป็นจังหวัดแรกจำนวน 24,000 ต้นและที่เหลือก็จะกระจายไปยังสหกรณ์เป้าหมายอีก 9 จังหวัดเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับสมาชิกคาดว่าจะลงมือปลูกได้ในช่วงปลายสิงหาคมนี้ครบทั้ง 10 สหกรณ์ใช้เวลาปลูกประมาณ 3 เดือนนะคะก็จะได้ผลผลิตฟ้าทลายโจรแบบแห้งเฉลี่ย 700 กิโลกรัมต่อไร่คาดว่าผลผลิตรวมทั้งหมดที่สหกรณ์ผลิตได้ในปีนี้ประมาณ 56,000 ถึง 70,000 กิโลกรัมนอกจากนี้ค่ะกรมวิชาการเกษตรยังได้เตรียมทำแปลงขยายเมล็ดพันธุ์ฟ้าทลายโจรสำหรับแจกจ่ายให้กับประชาชนที่สนใจเพื่อที่จะส่งเสริมการขยายพื้นที่เพาะปลูกฟ้าทลายโจรเพิ่มมากขึ้น ซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปี 2565 นะคะก็มีแผนที่จะเพาะเมล็ดพันธุ์อีกประมาณ 400 กิโลกรัมพร้อมสำหรับแจกจ่ายให้ผู้ที่ต้องการปลูกฟ้าทลายโจรซึ่งเมล็ดพันธุ์ 400 กิโลกรัมนี้นะคะสามารถนำไปปลูกได้ในพื้นที่ 27,000 ไร่ด้วยกัน สำหรับเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ต้องการขอรับการสนับสนุนพันธุ์ฟ้าทลายโจรกรมวิชาการเกษตรได้เตรียมต้นพันธุ์ฟ้าทลายโจรไว้ 100,000 ต้นนะคะซึ่งก็เปิดตัวนะคะโครงการส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด -19 ได้เปิดสั่งจองต้นพันธุ์ฟ้าทลายโจรคนละ 5 ต้น โดยเปิดให้จองผ่านทางเว็บไซต์ www.doa.go.th นะคะตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2564 และก็จะแจกจ่ายต้นพันธุ์ฟ้าทลายโจรให้กับผู้ที่สั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2564 เป็นต้นไปและได้กำหนดจุดรับต้นพันธุ์กระจายไปตามจังหวัดต่างๆพร้อมกันนี้นะคะยังได้จัดทำคู่มือการปลูกฟ้าทลายโจรเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดผ่านทางเว็บไซต์ www.doa.go.th ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนทางด้านกรมประมงออกประกาศขยายเวลาการหมดอายุหนังสืออนุญาต 16 เรื่องจนถึง 30 กันยายน 2564 นี้นะคะเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเกษตรกรชาวประมงผู้ประกอบการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นายมีศักดิ์ ภักดีคงอธิบดีกรมประมงค่ะเปิดเผยว่าจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ยังคงมีความรุนแรงนะคะเกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนในพื้นที่ทั่วประเทศดังที่เราได้ทราบกันอยู่นะคะก็มีรายใหม่ที่ติดเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากผู้ป่วยสะสมก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน จนกระทั่งรัฐบาลก็ต้องมีการขยายโรงพยาบาลสนามขึ้นหลายแห่งเพื่อรองรับสถานการณ์ดังนั้นนะคะเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลในการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวข้างต้นดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบหมายให้กรมประมงนะคะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนเกษตรกรชาวประมงผู้ประกอบการ ในการดำเนินตามกระบวนการต่างๆนะคะตลอดห่วงโซ่การผลิต นั่นก็คือว่าลดการเดินทางมาติดต่อราชการ เพื่อที่จะลดความแออัด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคไม่ทำให้ประชาชนเสียประโยชน์ หรือละเมิดกฎหมายที่กำหนดเวลาในการปฏิบัติ กรมประมงนะคะจึงได้ออกประกาศกรมประมงเรื่องการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และมิให้ประชาชนต้องเสียประโยชน์หรือละเมิดกฎหมายตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร พ.ศ. 2564 ลงวันที่ 2 สิงหาคม 2564 โดยสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้นะคะ 1. ให้ขยายเวลาหรืออายุของทะเบียน หนังสือรับรอง ใบรับรอง หรือหนังสือประกาศรับรอง ตามประกาศกรมประมงและระเบียบกรมประมง จากวันที่หมดอายุหรือว่าสิ้นอายุออกไปถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 จำนวน 16 เรื่องด้วยกัน 2. ให้ผู้ได้รับการขึ้นทะเบียนหนังสือรับรองใบรับรองหรือหนังสือประกาศรับรองที่ได้ขยายเวลาหรืออายุตามข้อ 1 ปฏิบัติตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ตลอดระยะเวลาที่ได้รับการขยายเวลาหรืออายุของทะเบียนหนังสือรับรองใบรับรองหรือหนังสือประกาศรับรอง 3. นะคะเมื่อสิ้นสุดการขยายเวลาภายใต้ระยะเวลาสถานการณ์ฉุกเฉินให้เกษตรกรชาวประมงผู้ประกอบการนะคะที่ได้ขยายเวลาหรืออายุดังกล่าวเร่งดำเนินการยื่นคำขอต่ออายุการขึ้นทะเบียนหนังสือรับรองใบรับรองหรือหนังสือประกาศรับรองขอหนังสือรับรองต่างๆที่ได้ขยายเวลาหรืออายุภายใน30วัน โดยมีเรื่องที่ขยายเวลาหรืออายุตามประกาศกรมประมงในครั้งนี้จำนวน16เรื่องดังนี้นะคะ 1. ทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและทะเบียนผู้ประกอบการด้านการประมง 2. ทะเบียนสถานประกอบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพื่อการส่งออกทะเบียนสถานประกอบการรวบรวมสัตว์น้ำเพื่อการส่งออกและการรับรองสุขอนามัยฟาร์มและสุขอนามัยสุขภาพสัตว์นะคะ ตามหนังสือรับรองผู้มีสิทธิออกหนังสือกำกับการจำหน่ายสัตว์น้ำสวยงามเพื่อการส่งออก 4. หนังสือประกาศรับรองให้ออกหนังสือกำกับการจำหน่ายลูกพันธุ์สัตว์น้ำและประกาศรับรองให้ออกหนังสือกำกับการจำหน่ายสัตว์น้ำ 5. ทะเบียนฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้งทะเลเพื่อการนำเข้ามาเพาะพันธุ์ 6. ใบรับรองฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้งทะเลที่มีการผลิตตามมาตรฐานนะคะหรือ COC 7. ใบรับรองการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดี 8. ใบรับรองการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดี 9. หนังสือรับรองส่งหอยและเปลือกหอยออกไปนอกราชอาณาจักร 10. หนังสือรับรองมาตรฐานด้านสุขอนามัยในเรือประมง 11. หนังสือรับรองมาตรฐานด้านสุขอนามัยของเรือขนถ่ายสัตว์น้ำ 12. หนังสือรับรองเพื่อประกอบการขอรับใบอนุญาตใช้เรือ 13 นะคะก็คือหนังสือรับรองเพื่อประกอบการยื่นขอเปลี่ยนประเภทของเรือและเปลี่ยนแปลงรายละเอียดตัวเรือหรือเครื่องจักรโอนกรรมสิทธิ์เรือประมงเรือ หรือเรือขนถ่ายสัตว์น้ำและแยกชิ้นส่วนหรือทำลายเรือประมง 14 ค่ะหนังสือรับรองเพื่อประกอบการยื่นขอจดทะเบียนเรือไทยสำหรับเรือประมงพื้นบ้าน 15 นะคะก็คือหนังสือรับรองมาตรฐานด้านสุขอนามัยของท่าเทียบเรือประมงสะพานปลากิจการแพปลาหรือตลาดกลางซื้อขายสัตว์น้ำ 16 ใบรับรองการผลิตสัตว์น้ำขั้นปลอดภัย ซึ่งครั้งนี้นะคะกรมประมงเองเขาก็หวังอย่างยิ่งว่าการออกประกาศของกรมประมงในครั้งนี้จะสามารถช่วยอำนวยความสะดวกสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องชัดเจนนะคะให้กับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชาวประมงและก็ผู้ประกอบการในภาคการประมงทุกภาคส่วนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก้าวพ้นสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัยนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรแชร์ไอเดียบอกรักแม่ผ่านสินค้าเกษตรช่วยเกษตรกรได้อร่อยด้วยกรมส่งเสริมการเกษตรชวนบอกรักแม่ด้วยการซื้อของขวัญเป็นสินค้าเกษตรให้แม่ในเดือนสิงหาคมผ่าน www.ตลาดเกษตรกรออนไลน์ .com นอกจากจะได้รับสินค้าเกษตรเกรดพรีเมียมยังได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเกษตรกรนางกุลฤดีพัฒนาอิ่มรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะท่านก็กล่าวว่าขณะนี้นะคะเป็นช่วงที่ผลผลิตทางการเกษตรผลไม้เมืองร้อนของไทยนะคะออกสู่ตลาดหลายชนิดเช่นทุเรียนมังคุดเงาะลองกองลำไยอินทผลัมมะนาวเป็นต้นประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เกิดอุปสรรคนะคะด้านการขนส่งผลผลิตทำให้ไม่สามารถออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้ก็ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการขนส่งเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งภาคธุรกิจและสถานบริการหลายแห่งก็ต้องชะลอการประกอบธุรกิจทำให้ปริมาณการสั่งซื้อสินค้าเกษตรก็ลดลงกรมส่งเสริมการเกษตรก็ตระหนักดีถึงปัญหาดังกล่าวนะคะจึงได้มีการกำหนดแนวทางการบริหารจัดการผลผลิตการตลาดสินค้าเกษตรโดยให้มีแผนกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิตผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดโมเดิร์นเทรดเช่น Tesco Lotus Big C และ Makro ตลาดกลางค้าส่งขนาดใหญ่เช่นตลาดไทยตลาดเฉพาะกิจนะคะเช่นจำหน่ายสินค้าในรูปแบบค้าส่งร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ช่องทางตลาดอื่นๆพร้อมทั้งประสานความร่วมมือกับบริษัทขนส่งนะคะเพื่อสนับสนุนเกษตรกรที่จำหน่ายสินค้าด้านการเกษตรแบบออนไลน์รวมทั้งช่องทาง www.ตลาดเกษตรกรออนไลน์ .com ที่กรมส่งเสริมการเกษตรพัฒนาขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลางนะคะในการที่จะนำสินค้าเกษตรคุณภาพดีผลงานของเกษตรกรตัวจริงภายใต้สโลแกนเกษตรกรจริงๆทุกสิ่งปลอดภัยเพียงคุณสั่งเราพร้อมส่งไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายย่อยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร Smart Farmer Young Smart Farmer กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนองค์กรเกษตรกรอื่นๆจากทุกจังหวัดทั่วประเทศให้ถึงมือผู้บริโภคโดยได้รวบรวมสินค้าทางการเกษตรหลากหลายรูปแบบนะคะมารวมไว้ 9 หมวดประกอบด้วยหมวดข้าวและธัญพืชผักผลไม้ไม้ดอกไม้ประดับอาหารแปรรูปและเครื่องดื่มสมุนไพรและเครื่องสำอางผ้าและเครื่องแต่งกายหัตถกรรมและสิ่งประดิษฐ์และก็หมวดสินค้าอื่นๆซึ่งก็มีสินค้าที่หลากหลายนะคะที่เหมาะจะเลือกซื้อให้เป็นของขวัญแก่คุณแม่ได้ สำหรับเดือนสิงหาคมถือเป็นเดือนของวันแม่ค่ะ กรมส่งเสริมการเกษตรก็เชิญชวนประชาชนนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเกษตรกรไทย ปรับเปลี่ยนการซื้อสินค้าอื่นเป็นของขวัญวันแม่ มาเป็นการสั่งสินค้าเกษตรอย่างพืชผักปลอดภัย ผลไม้เมืองร้อน กล้วยไม้ ดอกไม้ประดับ และสินค้าเกษตรแปรรูปต่างๆ ส่งตรงจากเมืองเกษตร จากมือเกษตรกรถึงคุณแม่ที่บ้าน สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทาง www. ตลาดเกษตรกรออนไลน์ .com ค่ะ มั่นใจได้นะคะเพราะว่าผลผลิตดังกล่าว เป็นสินค้าเกษตรคุณภาพดีเกรดพรีเมียม ส่งตรงจากเกษตรกรผู้ผลิตไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง และได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐาน ซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรลงพื้นที่ไปพัฒนา ให้เกษตรกรมีความรู้ความสามารถนะคะในการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพ ตลอดจนการแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนอกเหนือจากการสั่งสินค้าผ่านรูปแบบออนไลน์แล้ว ทุกท่านยังสามารถร่วมการสนับสนุนสินค้าเกษตร ผักผลไม้สดๆนะคะ ทั้งจากตลาดรถเร่แผงร้านค้าต่างๆ ภายใต้มาตรการด้านการป้องกัน และการดูแลตนเองจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้วยค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีช่วยมนัญญาส่งเสริมอาชีพปลูกฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด -19 จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ท่านก็ได้ลงไปตรวจเยี่ยมแปลงปลูกฟ้าทลายโจรที่ตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และลอกใหม่ที่รุนแรงมากขึ้นนะคะทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบันก็ยังมีการแพร่กระจายเป็นวงกว้างและรวดเร็ว ความหวังหนึ่งนะคะที่จะลดการติดเชื้อได้คือวัคซีนและยารักษาโรคที่สามารถหยุดยั้งลดจำนวนผู้ติดเชื้อและก็ลดความรุนแรงให้แก่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ได้ และจากการศึกษาวิจัยสมุนไพรไทย เพื่อใช้เป็นยาทางเลือกในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ก็พบว่าสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะมีผลยับยั้งเชื้อไวรัสมีฤทธิ์ต้านการเพิ่มจำนวนของเชื้อไวรัสหากนำมาใช้ร่วมกับการรักษาการแพทย์แผนปัจจุบันในผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีระดับความรุนแรงน้อยผู้ป่วยส่วนใหญ่มีอาการดีขึ้นตามลำดับและก็แทบไม่พบผลข้างเคียง กระทรวงเกษตรนะคะก็มีนโยบายขับเคลื่อนการปลูกสมุนไพรฟ้าทลายโจรมอบให้กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะจัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรในสถาบันเกษตรกรแล้วก็กรมวิชาการเกษตรสนับสนุนพันธุ์ที่มีสารเอนโดรกาโฟไรด์สูง ให้กับสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการซึ่งก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะได้คัดเลือกสหกรณ์ที่มีความพร้อมและพื้นที่เหมาะสมเข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะขับเคลื่อนขยายพื้นที่ปลูกฟ้าทลายโจรป้อนเป็นวัตถุดิบให้กับกระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดทำการปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด -19 ของสมาชิกสหกรณ์ในจังหวัดอุทัยธานีขึ้นก็เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพการปลูกฟ้าทลายโจรแก่สมาชิกสหกรณ์ในพื้นที่คทช.และสหกรณ์ในจังหวัดอุทัยธานีนะคะขยายพื้นที่ปลูกฟ้าทลายโจรป้อนเป็นวัตถุดิบในการผลิตยาทางเลือกในการรักษาโควิด -19 ซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือสมาชิกสหกรณ์การเกษตรในจังหวัดอุทัยธานีจำนวน 40 ราย พื้นที่ 40 ไร่ ดำเนินกิจกรรมจัดทำแปลงเรียนรู้แปลงสาธิต ในพื้นที่ส่วนกลางของสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ตลอดจนสนับสนุนสหกรณ์จัดทำแผนการตลาด เพื่อที่จะรวบรวมและจำหน่ายผลผลิตฟ้าทะลายโจรของสมาชิกอีกด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรนะคะ ในช่วงวิกฤตโควิด-19 ในขณะนี้ค่ะ เที่ยงวันทันเกษตรวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะส่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปติดตามการรายงานกับทางด้านสบคกันต่อ กลับมาพบเที่ยงวันทันเกษตรได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:05 น.กมลวรรณสิงห์ชาติพร้อมด้วยทีมงานขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 12:05 น.ถึง 12:55 น.ดำเนินรายการโดยกมลวรรณสิงห์ชาติ